สวัสดีครับท่านผู้ชมกะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้ คุณตาก็พามาชม ต้นฟิโลเดนดรอน white night ว่าซั่น <laughs> ชื่ออยากออกไปทางภาษาอังกฤษเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่ทีนี้ไอ้คำว่า white night นี่มันแปลภาษาไทยว่าอะไรต้องไปหาเบิ่งเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวคุณตาสิไปหาเบิ่งคือกัน แต่ว่า ต้นไม้มงคลตระกูลฟิโลเดนดรอนนี่มันก็มีหลายประเภทนะ ฟิโลเดนดรอนกุมารทองเรียกทรัพย์ ฟิโลเดนดรอนใบพาย ฟิโลเดนดรอน อะไรหลายๆอย่างว่าง่ายๆไป ซึ่งตระกูลฟิโลนี่มีโอ้หลายสายพันธุ์นะหลายชนิดเหลือเกิน จนตามบ่ทันว่าง่ายๆไปแต่เมื่อสัปดาห์ก่อนคุณตาวิถีไทยได้มาคือตัวนี้ ฟิโลเดนดรอนในไว้ ไว้ในหรือในไว้นี่แหละสองอย่างนี้ <laughs> สลับกัน <laughs> เป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะ ที่มีความสวยสดงดงาม แล้วก็เป็นต้นไม้มงคลด้วยหลายคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย อะไรที่มันเป็นสวยๆงามๆนี่ โดยเฉพาะต้นฟิโลเดนดรอนนี่ สวยงาม white night หรือ night white นี่ เพราะว่าเขาเป็นต้นไม้ที่หลายๆคนบอกว่า เอาไปประดับงามๆในกระถางนะ ในกระถางเพราะว่าเวลาที่เราประดับในกระถางเสร็จแล้วนี่ นอกจากจะเป็นไม้มงคลไม้ประดับสวยงามแล้วยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศด้วยนะคุณตาวิถีไทยสังเกตดูเวลาที่เราไปโรงแรม ระดับ5ดาวนะโรงแรมดังๆบ้านพักโฮมสเตย์บ้านสวนรีสอร์ท หรือ ร้านขายของอะไรต่างๆนี่ มักสิมีต้นฟิโลเดนดรอนอันนี้ปลูกไว้ เพื่อโชว์ให้ลูกค้าได้เห็น นะเพื่อโชว์ให้ลูกค้าได้เห็น โอ้คืองามแท้ ร้านของคุณยายนี่มีต้นฟิโลเดนดรอนสวยๆงามๆปลูกไว้เพิ่นว่า <laughs> ฟิโลเดนดรอน white night ถ้าเปรียบถ้าคุณตาแปล บ่ผิด white ก็คือสีขาวนั่นเองเนาะ night ก็คือตอนกลางคืน สีขาวในเวลากลางคืนหรือแสงสว่างท่ามกลางความมืด <laughs> <laughs> มั่วมั่วมั่วคุณตาวิถีไทย อย่าพามั่วแสงสว่าง ในท่ามกลางความมืดก็คือ white night สีขาวในเวลากลางคืนแสงสว่างในเวลากลางคืนถ้าแปลตรงๆเนาะอาซิโบแมนก็ได้คุณตาวิถีไทยไม่ใช่มิใช่เพิ่นว่า <laughs> เอาแปลกันเล่นๆเนาะท่านผู้ชมเนาะมันบ่แม่นดอกที่คุณตาวิถีไทยเว้านี่มันต้องแปลเป็นอย่างอื่นนะ white night ก็ไวอาจจะเป็นเหล้าไวน์เป็นอะไรไปไม่ใช่สีขาว night ก็คืออาจจะไม่ใช่กลางคืนนะอาจจะเป็น night คำว่าดีก็ได้อย่างเช่นว่าดีสีขาวแสงสว่างที่ดี หรือว่าความดี เป็นมงคลแหละว่าง่ายๆไปสิ่งที่ดีๆนี่ <laughs> โอ้คุณตาวิถีไทยต้นนี้สวยครับเพิ่นว่าเดี๋ยวถ้าหากว่า ใบอื่นๆที่มันออกมามันอาจจะมีเป็นด่างเรื่อยๆนะ แต่เขาบอกว่าต้นฟิโลเดนดรอนด่างนี่ ปลูกไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่ด่างทุกใบนะคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่ามันจะมีแซมด่างบ้างไม่ด่างบ้างอย่างนี้เป็นต้นเนาะไอ้ตัวที่ไม่ด่างก็เวลาตัดไปขายมันก็ไม่เป็นราคาเพิ่นว่าแต่ถ้าตัวไหนที่มันด่างก็ตัดไปแล้วก็ปักชำมันก็เป็นราคาหรือปลูกพร้อมกันทั้งหมด มันก็จะสวยงามเป็นราคาเพิ่นว่า นอกจากนั้นคุณครู ยังเอาไปบูรณาการกับการเรียนการสอนในห้องเรียนได้นะ เพราะว่าโครงการอพสท พฤกษศาสตร์ของโรงเรียนนี่ ครูก็จะเอาไปบูรณาการกับการเรียนการสอนอย่างเช่นชั่วโมงพฤกษศาสตร์นี่นักเรียนก็ได้ไปวาดไประบายสี ได้ไปถ่ายรูป นะไปสเก็ตภาพฟิโลเดนดรอน white night นะ <laughs> ครูครับ ต้นนี้มันชื่อว่าอะไรครับทำไมสวยจังเลยเพราะว่านักเรียนถามคุณครู ครูก็เล่าอธิบาย ให้นักเรียนได้ฟัง พวกเธอหยิบกระดาษดินสอขึ้นมาวาดและระบายสี ในช่วงนี้ครูก็จะอธิบายชื่อให้ นักเรียนได้ฟังได้รู้จักนะเอาให้เต็มที่เลย ใครที่มีโทรศัพท์มือถือเอากล้องขึ้นมาถ่ายภาพนี่แชปแชปแชป เก็บตัวอย่างภาพสเก็ตภาพไว้พร้อมนะวาดภาพไว้พร้อมระบายสีลงสีเสร็จแล้วครูก็จะพาพวกเธอเก็บตัวอย่าง นี่เอาใบไปสตาร์ฟแห้งใส่ไม้ดีบไว้เอาไปอบแห้งแล้วก็เอาไป ใส่ไว้ในแผ่นกระดาษ เขียนรายละเอียดของต้นไม้ฟิโลเดนดรอน white night ต้นนี้นะ <laughs> เข้าไปสู่ถึงรั้วมหาลัยนะรั้วมหาลัยนี่ต้องพูดถึง การวิเคราะห์วิจัยการสืบค้นข้อมูลนะเสียงเครื่องบิน บินผ่านแสดงว่าบ้านของคุณตาวิถีไทยนี่เจริญนะมีเครื่องบิน อันบินผ่าน <laughs> เอามาเข้าสู่เฮาต่อ ไปสืบค้นดูสิ ฟิโลเดนดรอน white night นี่มีประวัติความเป็นมาอย่างไร ในชั่วโมงต่อมาพวกเธอก็เอามา present หน้าห้อง มีถิ่นกำเนิดประเทศไหน เอาแปลตามชื่อเลยว่าง่ายๆไป white night คืออะไรฟิโลเดนดรอน white night คือตระกูลอะไรทำไมถึงเรียกฟิโลหมายถึงอะไร white night หมายถึงอะไรวิธีการเพาะปลูกวิธีการเพาะเลี้ยงวิธีการขยายพันธุ์วิธีการปักชำไหมนี่ตัดตรงที่มันมีรากนี่ก็ตัดเอาไปปักชำนะ วิธีการใช้ดินดินใช้ดินอะไรนะดินร่วนปนทรายดินร่วนดิน เหนียว แล้วก็มีขุยมะพร้าวกากมะพร้าวมีปุ๋ยใส่ วิเคราะห์วิจัย นะให้คนได้ที่อยากรู้ข้อมูลนี่ มาเบิ่งในเว็บไซต์ที่พวกเธอโหลดลงไปเว็บไซต์ YouTube Line TikTok Facebook เพจ ใครสนใจอยากได้ทักแชทเข้ามาพวกเธอขายเลยเพราะนี่คือ ต้นไม้แห่งการสร้างรายได้อีกชนิดหนึ่ง เพิ่นว่าเป็นต้นไม้นำเข้าได้ ฟิโลนี่เพิ่นว่าหลายคนเป็นต้นไม้นำเข้าเป็นต้นไม้หายากไม้เลื้อยไม้ประดับสวยงาม ควรค่าแก่การเก็บสะสมเลี้ยงดูไว้เล่นเพิ่นว่าบางเว็บไซต์ <laughs> ยังบ่มีคือกันคุณตาวิถีไทยต้นนี่เพิ่นว่ายังบ่มีคือกัน บางคนก็บอกว่าที่บ้านก็มีครับคุณตาเพิ่นว่า ฟิโลตัวนี้มีแล้วค่ะมีแล้วเพิ่นว่ากำลังเลี้ยงอยู่ใบนี่ฮาบครึ่งสวยเลยเพราะว่าบางทีเป็นแบบฮาบครึ่งก็มีนะที่คุณตาเข้าไปเบิ่ง สีป้านสีขาวนี่ป้านขึ้นมาเต็มเกือบแผ่นใบก็มีนะงามเพิ่นว่างามมันแปลกนะมันแปลก หายากด้วย <laughs> ขายได้เงิน ขอบน้ำใจพวกหลานๆมากๆที่เอาต้นฟิโล white night มาฝากยาย มันสวยมาก ฟิโลเดนดรอน white night นี่ ยายก็เคยได้เห็นได้ยินใน YouTube เขาลงไว้อยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนโอกาสที่วันเกิดยายเธอเอามาฝากขอบน้ำใจจริงๆ คุณยายยูทูบเบอร์นะ <laughs> คุณตาก็เตรียมฟิโลเดนดรอน white night ให้พวกน้องๆ สภาเด็กเยาวชนที่มาเยี่ยมสวนต้นไม้มงคลของคุณตา คงจะถูกใจไม่น้อยเชียวแหละนะ นี่ฟิโลเดนดรอน white night กำลังสวยๆ คนละหนึ่งต้นก็แล้วกัน ว่าคุณตาวิถีไทย <laughs> เป็นของฝากของที่ระลึก ในโอกาสวันขึ้นบ้านใหม่ วันเป็นมงคลต่างๆ นะ ผูกข้อต่อแขน ในโอกาสคล้ายวันแฮปปี้เบิร์ธเดย์ หรือย้ายไปรับตำแหน่งใหม่ อย่างนี้เป็นต้นเนาะ เอาไปของฝากของกำนัน ของบรรณาการ ว่าง่ายๆ ไป หัวหน้าเจ้านายมาประจำใหม่นี่ ลูกน้องก็ต้องมีแนวไปต้อนรับขับสู้ ไปคารวะ มีต้นไม้งามๆ ไป โอ้ ท่านครับ วันนี้ผมมีต้นฟิโลเดนดรอน white night มาฝากครับ มาฝาก ว่าซั่น หัวหน้าก็บอกว่า เท่าไหร่นี่ เพิ่นว่า โอ้ ไม่ ไม่ ไม่ครับ ไม่ อันนี้เอามาให้หัวหน้าครับ เพิ่นว่าที่บ้านมีเยอะ ก็เลยเอามาฝากให้หัวหน้าเป็นต้นไม้มงคล โอ้ ตัวนี้น่าจะแพง เพิ่นว่า หัวหน้าเว้า <laughs> ขอบใจมากนะ ว่าซั่น ปะทิโท ทิโท เอาละ สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อฮุ่งมื้อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ ฟิโลเดนดรอน white night ไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศ ไม้ประดับสวยงาม ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ เป็นของฝากของที่ระลึกครับ ท่านผู้ชม